สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Happy Channel จะมารีวิวคอหมูย่างให้ดูนะคะ
Happy Channel
อันนี้ฝีมือลูกชายนะคะเขาหมักเองทำเองย่างเอง
Happy Channel
นี่ค่ะชมหน้าลูกชาย ลูกก๊อกคอยเองนี่
Happy Channel
เป็นตาแซ่บแซ่บดิ
เดี๋ยวดูเครื่องสิ
นี่ค่ะอบเครื่องอบนะคะ อบออกมาจะหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ
เอาเจ้าเอาเจ้าไม่เอาแล้ว
อร่อยมากขอบอก
ปลาทงปลาทูไม่กินเอามา
เป็นคอหมูชั้นชั้นสองหรือชั้นอะไรเนี่ยก๊อฟ
ชั้นสองมั้ง
ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำพลอยน้ำน้ำจิ้มโอ้น้ำจิ้มก็อร่อยเลิศ
คอหมูย่าง
เอาจ้ะ
อีสานมาเองเลยค่ะวันนี้ มีสาวสวยมาด้วยค่ะวันนี้หลานพลอยคนสวยของเราขาดไม่ได้
พี่โตไม่เอาละ แตกแล้วกู แตกกระจุยกระจาย
ลุงสะพ้ยก็มาด้วยค่ะ วันนี้ลุงสะพ้ยลุงสะพ้ย
เศร้าอะสู
แซ่บมากแซ่บมาก
แซ่บมาก
ห่อก่อนห่อก่อนนะ
จวดจวดเลยค่ะ นี่ดูผักดูผักห่อผักค่ะห่อเขาเรียกอะไรนะ
เรากินแบบเกาหลีเนาะ
อ่าสลัด อ่าสลัดสลัดเออคอหมูย่างค่ะ สลัดคอหมูย่าง ของอีสานบ้านเฮาค่ะ ขอบอกเลยคอหมูชั้นสองนี่เลิศมากค่ะแซ่บเวอร์จวดจวดเลยค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว ตาหมดแล้ว
ก็มีปลาทูตัวหนึ่งปลาทู
เอาเจ้าใครให้กินตาปลาทู
ปลาทูปลาทูก็อร่อยม
ชอบกินตาปลาทู
มันไม่ใช่นะลูก
าก วันนี้กับข้าวของเราบ้านพลเตชาปลาทูอ่าสลัดปลาทูกับคอหมูย่างแซ่บเวอร์ค่ะ
หากิน
อืม
อืม
แจ่วน้ำจิ้มก็ลูกสะใภ้ทำโอ้อร่อยมาก
อืม
คนอุบคนขอนแก่นขอนแก่นค่ะ
กินก่อน
โอเคนะคะ
จ้า
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ ดูฝีมือคนย่างค่ะ ลูกชายกก คนย่างคนหมัก
อันนี้ตั้ง
เดี๋ยวจะไปเปิดร้านให้เขาละอร่อยสุดยอด
สมัครไอ้นี่แล้วเหรอ user แล้วเหรอ
จวดจวดแซ่บเวอร์ เดี๋ยวติดตามรีวิว
ไปกินน้ำไปไปกินน้ำไป
ครั้งต่อไปนะคะ แค่นี้นะคะทุกๆท่านขอบคุณค่ะ
กินน้ำไปลูกปะ
แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ